ตั้งแต่เริ่มเชื่อพระเจ้าครั้งแรกค่ะมีพี่คนนึงเขาแนะนำเราว่าให้เขียนพรที่อยากขอจากพระเจ้าใส่กล่องไว้ ว่าเราขอเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราก็เขียนไว้นะคะจน มันก็เกิดขึ้นคู่พระพรเรียบร้อย นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วก็คือพระเจ้านำสามีมาเชื่อ พระเจ้า ด้วยกันแล้วเขาก็มานั่งอยู่ข้างๆในฐานะของลูกแกะของพระเจ้าเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความสุขที่สุด1ปีผ่านไปพอดีเป๊ะเลยวันที่สามีรับเชื่อ คือเป็นวันที่ครบรอบ1ปีที่ชารับเชื่อพอดีเป๊ะเลย นะคะอันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับพระพรนี้เพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในความที่เราเชื่อและสามีอาจจะยังไม่เชื่ออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อบาดหมางกันอยู่มาเรื่อยๆก็อธิษฐานมาตลอดจนพระเจ้าก็ นำมาจนสำเร็จค่ะอันนี้คือเป็นพระพรที่ทำให้ชามีความสุขขึ้นมากแล้วก็มีแรงที่จะเดินเพราะว่าในทุกๆวันอย่างเมื่อก่อนเนี้ยค่ะเราอะจะร้องเพลงนมัสการที่บ้านเนี้ยเราก็ต้องแอบไปร้องอีกห้องนึง <laughs> เราก็ต้องไปนั่งอธิษฐานอีกห้องนึงเพราะเราก็กลัวว่าเขาจะรู้สึกว่าทำอะไรเสียงอะไรเขาจะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้คือ บอกเขาว่าเดี๋ยวจะขอร้องเพลงนมัสการนะเดี๋ยวไปร้องห้องนึงเขาก็บอกว่าก็มาร้องเนี่ยแหละเราเป็นลูกพระเจ้าเหมือนกันแล้วนะ <laughs> ก็เลยแบบว่า ขอบคุณพระเจ้ามากๆสำหรับพระพรนี้ก็แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเขียนใส่กล่องพระพรไว้เรื่องบ้านกับเรื่อง รายได้นะคะว่าเราเนี่ยมีความหวังว่าเราอยากจะมี จุดเนี้ยเท่านี้ที่เราจะดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวแล้วก็พอดีงานที่เราได้ทำเนี่ยค่ะเราก็คิดอยู่แหละว่ามันตันจำนวนเนี้ยมันตันละ เราจะไปข้างหน้ายังไง จนวันนี้พระเจ้า นำทางเหมือนกับว่า ตำแหน่งใหม่ ที่ มันไม่มีทางตัน ค่ะคือเบสฐานตรงนี้มันไม่มีทางตันและมันก็เป็นจำนวนที่เราเขียนไว้ในกล่องพระพรเลย พระเจ้านำจุดนี้มาให้แล้ว ก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราค่ะว่าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็เดินต่อไปยังไงอีกก็ตรงนี้ขอบคุณพระเจ้ามากๆแล้วก็ ไม่ใช่แค่พระพร แบบ ใหญ่ๆนะคะคือ พระเจ้าทำให้หนูรู้ว่าแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆจริงๆแม้กระทั่งแบบว่าอยากกินข้าวร้านเนี้ยไม่มีโอกาสผ่านสักทีเลย งานไม่ผ่านร้านนี้สักทีเลยแล้วเมื่อวานเนี้ยค่ะมันมีโอกาสที่ว่าลูกค้านัดที่นี่แล้วมันจะผ่านร้านข้าวร้านเนี้ยแต่เราดูเวลาแล้วอุ้ยไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันลูกค้าเราต้องไปรอลูกค้าแต่ก็นึกในใจอยากกินจังเลย สักพักลูกค้าโทรมาพี่จะช้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้ ก็แบบว่าพอมองนาฬิกาแล้วก็แบบเราจะถึงร้านข้าวแล้วเราก็แบบเปิดไฟเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ขอบคุณพระเจ้าคือ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะลืมอธิษฐานหรือว่าลืมที่จะขอพระเจ้าหรือบางทีในแง่ของมนุษย์ค่ะ มันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะอะไรมันอาจจะรู้สึกมีข้อสงสัยบ้างแต่พระเจ้าไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าแบบพระองค์ไม่อยู่ เนี่ยขนาด1 ปีนี้พระเจ้ายังพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักของพระเจ้าอ่ะอดทนนานเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง แน่นอนมันคือพระพรแน่นอนมันคือพระคุณ เราเองก็ทุกวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราไม่ลงรอยกับสามีจากที่เราเคยตอบโต้แบบที่มันไม่ถูกที่มันไม่โอเคเราก็เปลี่ยนเป็น อยากให้เราทำอะไร เราเปลี่ยนเป็นความรัก พระเจ้าสอนให้ชายรู้ตรงนี้ค่ะมากๆแล้วพอเราเปลี่ยนเป็นวิธีความรักของพระเจ้า มันทำให้ทุกอย่างมันแบบ จากที่มันเคยยากมันกลายเป็น step เดียวจากที่มันต้อง10 step มันกลายเป็น step เดียวเสมอ อันนี้คือพระพรของพระเจ้าในชีวิตชาที่ ดีมากๆ
เอเมน
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องมาเชื่อพระเยซูนะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือ1เปโตรบทที่2บอกว่าพระเจ้าไม่เคยทำบาปและไม่มีการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์นะครับพี่น้องครับพวกเราทุกคนเป็นคนบาปและเราทำผิดในอดีตดังนั้นพระเจ้าถึงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนเพื่อเอาความบาปของเราออกไปและประทานชีวิตใหม่และชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่ชอบธรรมอยากเชิญชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต ลูกขอติดตามพระเยซู ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระองค์เป็นพระเจ้าของลูก และเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระคุณพระองค์ สำหรับชีวิตใหม่ และชีวิตนิรันดร์ ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับขอพระเจ้าทรงนำให้ท่านไปได้อยู่ในคริสตจักรที่ดีๆมีผู้เลี้ยงที่ดีๆและก็ท่านจะรับใช้พระเจ้าเกิดผลมีพระพรของอับราฮัมนะครับ แล้วเราพบกันในคำสอนหรือในคำพยานตอนต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับ